ให้พาเพิ่นสันก่อนโยม หมู่เจ้าก็โพดโพเบิ่งมาลงคนบ้านไหนแน่เนี่ย จนค่อยได้ลูกออกแล้วเว้ย ยอมแล้วหมู่เจ้าจะไปหยังข้างแน่แท้นี่ โอ้ยข่อยยอมหมู่เจ้าแล้ว ให้พาสันก่อน วัดครูบาอาจารย์ใหญ่แท้ๆ โอ้ยตายตายตาย มันบ่แม่น มันบ่แม่นบ้านขี้กิ้งเลยนี่ บ่แม่นโยมบ้านขี้กิ้ง โยมบ้านขี้กิ้งมันบ่แม่นจังซี่ แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ข่อยอยู่นี่มาจากหลายปี ข่อยยอมแล้ว โอ้ย ข่อยยอมแล้ว ข่อยมาอยู่นี่หลายปีข่อยก็บ่ทันเพิ่งพ่อเลยเว้ย ข่อยมาอยู่นี่ก็หลายปีข่อยบ่ทันเคยเห็นนี่ มาปีนี้คือโพดโพเลยวะออกบ่ได้เลยกูบันผ้าสองรูปยังสันอยู่เต็มบ่ออกมาลุ่มเบิดแล้ว เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยครูบาอาจารย์กำลังสันอยู่เต็มมาออกมาลุ่มเบิดแล้ว วัดครูบาอาจารย์สำนะ